วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pocket Ants อัปเดตเป็นวาเลนไทน์ครับทุกคนนี่ ตดผมเห็นมามันจะ เป็นตดแบบหัวใจนะคะ เก็บให้1,000 มีอยู่90ตัว ไปบุกรังราชินีเลยได้อีก200ตามตารางนี่เลย ถ้าราชินีมดแดงได้200นี่ตัวละ1นี่ก็เก็บน้ำผึ้งได้1ดูโฆษณาได้1อะไรพวกนี้ คามัน อัปเกรดมา คามันคามันคามัน คามันคามัน อย่างน้อยต้องใช้2ชุด24ตัวถึงจะโค่นได้ ลา ลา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  อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ต้องเข้าฐานกันวุบเข้าฐานได้แล้วเมื่อกี้เข้าฐานได้แล้ววุบ แอบแฝง สำเร็จ แป๊บหนึ่งอ๋อขอโทษขอโทษ รอผลิตตัวออโต้ไปเลย อยากได้จำได้ว่าเขาก่อนได้มาอยู่นะ แมงมุมนี่แมงมุม มันเป็นแมงมุมของแคนดี้วันคริสต์มาส เดี๋ยววันนี้จะไปบุกสักหนึ่งตา Battle Royale อันนี้อะไรอ่ะ มีอะไรมาเยอะจังไม่เยอะหรอก <laughs> นิดนึง ก็เยอะอยู่ แหลก อ่ะเอาไปเอาเข้าไป โอ้โห ขออนุญาตครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บ ได้ละได้แล้ว พลทหารเท่าไหร่แล้วเนี่ย ช้าจัง เพิ่มทีละนิดทีละนิด วาเลนไทน์ ขอให้ทุกคน มดทองคำ <laughs> ไม่ได้เติมนะมันได้จากกิจกรรมอะไรแหละลืมละ ก็อยู่อีกคลิปหนึ่งถ้าทุกคนจำได้นะ อ๋ออันนี้ แต่มันไม่ลบอันนี้เข้าไป อันเนี้ย ตรงขนมเค้ก กดตรงดวงตา ก็จะให้ออกหมดเลย ก็ตัวแล้วเอามาก่อน10 ตัว แอบแฝง ปุ๊บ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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เราจะไปบุกกันนะวันนี้ โอ้ยเหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวโดนมดแดงฆ่าตายหรอก อ่ะบุกเลยก็บุกเลยบุกเลยบุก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  ขวาสะดวกซ้ายสะดวกไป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 เฮ้ย เอ็งจะไปมีเรื่องกับมันอีก แค่นี้ไหวไหมเนี่ยลองดู
โทรศัพท์ก่อน
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ เดี๋ยวก็จะอัญเชิญซัมมอนให้ดูเลย แต่ต้องรอเอานี่หมดก่อน อีกนิดนึงจะได้แล้วไปกลับบ้าน จริงๆมันได้แค่200น่ะ200กว่าแล้วค่าไปก็เลยเป็น400อันนี้ก็กิจกรรมนี้ให้ขาแมลง ครั้งที่แล้วลืมแล้วว่าได้อะไรเดี๋ยวจะไปย้อนดูคลิปก่อน โอ้ ว้าว นี่กำลังอัปเกรดอยู่นะเนี่ย ให้1,000เนาะเฮ้ย เกินใจเพลิน มองนะ ลุงฟ้า ป่ายังคู่น้ำน้องนางคนงามสู่อายแสงนา เมืองทางมา ไม้บ่โรยลาพี่เสยยองฟ้า ธิดาบนดอย ท้องฟ้าแก้วตาลุงลอยเขาคือหนุ่มน้อยมีใคร ข้างน้อยลงเสือข้างโรยาพี่เธอได้ดอมดมจึง ร้องผิด หากต้องนานรักแต่ใจยัง ลังเตงลังเจ้าเดินนาน คงพาเพลงสารสาลา อุ้ยลืมลิขสิทธิ์ครับผมลิขสิทธิ์ เฮ้ยแซลมอน แซลมอนเลยแล้วกัน ขอยังมาอยู่ตรงแถวเถอะ โอ้โชคดี โชคดีจะได้ตัวกากหรือ แรงกูน้ำนางคนยางสู่ไอแสงนา โซ โซนะ 我的心那โซโซโซนี่我们今要替我说。ขอโทษที่หายไปนานด้วยก็ทุกคน สกิดให้หมดสกิดให้หมดสกิดสกิดให้ ออกนอกทางไปซะ ออกนอกทางไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้เลยละกัน ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ รอใจอีกนิดนึง เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับผม ก็เดี๋ยว นิดนึง เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ถึงเวลาที่ควรเราคอย3 2 1 ยาฮูสปัน ปุ๊บไปกัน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  ไม่เคยได้แมงตดด้วยดูดิด้านล่างครับผม ใครเห็นอยู่ตรงนี้นะ ไปกันไปกัน เดี๋ยวตอนนี้ต้องมี EP 2นะครับบ๊ายบาย